เปลี่ยนข้อมูล อันนี้คือการเพิ่มสินค้า อย่างหนูซื้อมาเอง หนูจะมาเพิ่มสินค้าหนูก็เข้าไปในนี้ เข้าทะเบียนข้อมูลสินค้า
หนิงก็รู้สึกประทับใจมากนะคะด้วยความที่เราตัดสินใจตั้งแต่เริ่มแรกเลยนั่นก็คือการติดต่อตอนแรกเราจะตั้งใจจะทำเป็นแบบเว็บไซต์ แต่ด้วยทางครอบครัวเนี่ยเขาถามว่าถ้าเปิดเป็นหน้าร้านแล้วด้วยแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยมันจะโอเคกว่าไหมซึ่งทางเราก็รู้สึกว่าเปิดเป็นหน้าร้าน ซึ่งพอเราเปิดเป็นหน้าร้านแล้วนะคะ เราได้รับการบริการจากทาง BCO ดีมากนะคะ ซึ่งการลงของเองทาง BCO ก็จัดให้เราเรียบร้อยทั้งระบบโปรแกรมแล้วก็ตัวระบบสินค้าค่ะ ซึ่งเราไม่ต้องวุ่นวายเลยนะคะ กับการที่เราต้องไปหาของที่ต้องมาสต็อกเอง ซื้อสินค้าเอง แต่ทาง BCO จะทำการลงให้เราทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งหนิงประทับใจในส่วนนี้มาก เพราะถ้าการเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย เราจะต้องทำหลายอย่างเยอะมาก แต่ว่า shelf เอยสินค้าเอยทาง BCO เขาจะกำหนดมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางหนิงก็ประทับใจมากค่ะ ส่วนงานบริการของ BCO ดีกว่าค่ะซึ่งเราจะประทับใจในเรื่องการลงสินค้า เพราะว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเองเราไปซื้อของเอง ยังไงเราก็ต้องลงเองทำราคาสินค้าเองแต่อันนี้และสิ่งนี้ทาง BCO เขาจะมีพนักงานนะคะ ที่มีคุณภาพทำการจัดส่งจัดลงสินค้าให้เราแล้วก็จัดเรียงจัดวางแล้วก็ทำเอกสารเกี่ยวกับการเงินให้เรียบร้อยค่ะ สถานที่ตั้งร้านของหนิงนะคะ 143/43 ถนนลาดอุทิศ1 ตำบลเขาลูกช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา แต่ว่าคนในเมืองสงขลาเขาจะเรียกกันอีกแง่หนึ่งก็คือถนนประสานมิตรนะคะ อยู่เยื้องๆกับร้านมาล่าแม่ลูกอ่อน แล้วก็ก้าหญิงไก่ทอดค่ะ คือเข้ามาแวะอุดหนุนได้นะคะ สำหรับหนิงเองนะคะ ก็อยากฝากนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากจะเริ่มมีธุรกิจนะคะ ก็ติดต่อไปทาง BCO Center ได้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะให้ข้อมูลแล้วก็คำปรึกษาสำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ เราสามารถกำหนดงบประมาณของตัวเราเองได้ คุณมีงบเท่าไหร่ เราสามารถแจ้งทาง BCO ได้นะคะ ยังไงหนิงก็ต้องฝากหน้าร้านหนิงไว้ด้วยนะคะ ร้านลุงหนิงบิวตี้ช็อปจังหวัดสงขลาค่ะ